อยากจะไปหา แต่ว่าเวลาไม่มี โปรดจงปราณีพี่เถิด ใช่ทิ้งให้คอยเห็นใจพี่หน่อยคน ดี การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี บอกแม่ได้ ใช่มีคนหนึ่งมาแท้ แค่นี้เราพอแล้ว
ไม่ตอบ
ฮะ
ไม่ตอบ
แน่
โอ้
มึงชื่ออะไรนะ
ขนุน
ไอ้ข้าหนู
โอ้กูคนเดียวมึงจำกูไม่ได้
เป็นยังไง มึงดูสรรพคุณกูซะก่อน
เป็นไรเด้อ
ถึงแม้กูจะหงิกจะง่อย
อ่า
ร่างกายพิกลพิการ
ใช่
แต่กูมีเมียถึงสามเลยนะวะ
สุดยอดจริง
โหเอ้ย ฉันบอกแล้วนะถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะพิกลพิการแต่หัวใจฉันนี่
ๆสุดยอด
อันดับหนึ่งไอ้คอยดูนะ
ทำไม
ฉันเข้าไปนะโอ้โหเดี๋ยวหอมนะเดี๋ยวหอม
โอ้โห
ก่อน
ไม่อยากดู
น่ารำคาญ
จริงป่ะ
เดี๋ยวเข้าไปหาเมียซะหน่อย
โอเค
เมียจ๋า มาหาพี่หน่อยแล้ว
ตายแล้ว อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ทำไมเนี่ยอะไร
โอ้โห โอ้โหรักมากเลย
ทุเรศ
ตายแล้ว
น่าเกลียด
พึ่งมันจะพึ่งแตกนะ
อะไรจะรักพี่ขนาดนี้น้องทั้งสามอ่ะ โอ้โหพอมาหาเนี่ย ไกลเป็นวาเชียว
ไม่อยากจะเข้าใกล้ทุเรศ
นี่ป้า
ทำไม
อะไรของเธอ ฉันอุตส่าห์พาเธอเนี่ยเข้าอยู่ในวังจะมีใจรักฉันสักนิดนึงอ่ะไม่ได้เลยได้ไงอ่ะ
ไม่ได้มีผัวแล้วไม่อยากมีผัวเป็นเจ้าอยากมีผัวเป็นโจรชื่อกฤษณะคนเดียวเข้าใจปะ
คำว่ากฤษณะ สองคำว่ากฤษณะ
ดูสิรูปร่างอย่างนี้ยังไปง่อยอีกรูปร่างอย่างกับไม้เสียบผีไอ้บ้าบอล
ทำไม โอ้โหเสียลูก นี่ พูดมาได้ แม่โอราชบุรี
นี่ของดีเมืองราชบุรีไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ก็ได้ ถ้าหากปาไหนไม่รักพี่ก็ไม่งงชอบ
น่ารักมาก
มาหานี่ก็ได้
ยังเหลือตั้งนาน
ของเก่าของแก่ยังไงมันก็แซ่บ
อะไรของเก่า
อ๋อ เปล่าจ้าพี่ไม่ได้พูดอะไรเลย
เป็นง่อยนี่ปากดีนะ
ราณี
ทำไม
เจ้าอ่ะ ทำไมต้องตะโกนพี่ด้วย ถึงแม้ว่าพี่จะพาหญิงทั้งสองนี้เข้าอยู่ในวังแต่พี่สัญญานะว่าพี่จะรักราณีเป็นอันดับหนึ่งเลย
ว่าผู้ชายผู้ชายฉันเชื่อไม่ได้หรอก บอกว่าจะแต่งงานกับฉัน
แต่พาผู้หญิงสองคนนี้มาหมายความว่ายังไงถามเขาว่าหรือเปล่าเขาเต็มใจหรือเปล่าเป็นง่อยอย่างเงี้ยยังไงเจ้าชู้อีก
ราณี เจ้าอย่าโกรธพี่เลยพี่มาเหนื่อยๆขอหอมสักทีนะแม่
นี่ถอยไปนะ อย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ยคน
อะไรก็